สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ปายาจะมาเพาะหัวบัวแดงเนาะบัวแดงเด้อจ้ะ จะเพาะเอาไว้กินยอดอ่อนเขาเนาะ ยอดอ่อนที่แบบ กินก็ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเป็นหัวบัวที่เราไปเก็บเอามาเองโดยที่ไม่ได้สั่งจากอะไรเนาะไปเก็บในบ่อก็จะค่อนข้างมีกลิ่นนิดหนึ่งแต่ว่าตารางทำความสะอาดแล้ว อันนี้ไม่ใช่หัวมันเด้อทุกคนเป็นหัวบัวแดงนะจ๊ะอันนี้หัวหน่อยเขาเมื่อกี้หัวใหญ่แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการเรียง อุ้ยแว่นตาไม่ได้เอามา เรียงเรียงไป เรียงให้เต็ม เอ่ออันนี้แหละเขาเรียกอะไรอ่ะ กล่องกล่องตะกร้า กล่อง <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อจะบอกอะไรทุกคน เอ่อเคยเห็นเขาเพาะใช่ไหม เขาเป็นลังอ่ะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใส่ผ้ากล่องทึบ ดูปะยาไหมแปลกแหวกแนวเขา แปลกแหวกแนวเขาบัวก็ไปเก็บเองเนาะจ้ะเนาะนี่คือการทดลองเพาะ บัวแดงครั้งแรกเด้อจ้ะทุกคน ปะยาก็ทำไม่คือใครเขาดอกอันบัวนี่ก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้สั่งเขาดอกเนาะไปเก็บเองไปขุดไป จกเอามาไม่รู้ว่าเขาใช้หัวแบบนี้ไหมก็ไม่รู้อีกก็แหละก็เอาลองดูเนาะ ของทุกอย่างลองกันได้เนาะจ้ะเนาะนี่ ปะยาก็จะเรียงไปปกติเขาใส่กล่องทึบใช่ไหม เอ่อปะยา ทุนน้อยงบน้อยก็ใส่กล่องอันนี้แหละเนาะ เอาเอาความสูงเขาเดี๋ยวเราจะเรียงให้ให้ได้เยอะๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นผลสำเร็จไหม จะ ฟิลหรือจะฟาวเพิ่นว่าเด้อุ้ยภาษาปากีสก็มา <laughs> อิ้ว ภาษาไทยยังเอาไก่แหลกออกภาษาปากีสก็มาจ้า เนาะเราก็เรียงไปเรื่อยๆเนาะ อยากจะบอกว่าหัวบัวที่เอามาเนี่ยนะเขาก็จะมีแบบว่ากลิ่นแปลกๆเนาะเพราะว่าเขามาจากโคลนตม ที่โคลน ต่อไปก็จะเป็นกระปุกที่สองเนาะเราก็จะเรียงจนหมดที่เก็บมานี่แหละเนาะ ทุกคนที่เราเก็บมาเราก็จะเรียงให้หมด เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะ เคยได้ยินเขาบอกว่าประมาณสิบสิบห้ามื้อครึ่งเดือนอู้ใช้เวลานานนะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะมาดูกันว่า ว้ายหล่นผลจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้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 หัวเขาหัวน้อยๆเล็กๆเขา ใส่ไปจ้ะใส่ไป ไปไหนอีกล่ะ ตามไปไหน ไปไหนอีก <laughs> บ่แม่น คือว่าลูกงุกเงกงุกเงกไปสิชนเอาหมอพะโล้หั่นดอก บ่ได้ห่วงอะไรเด้อห่วงหมอพะโล้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าว่าป้ายาเพาะแบบประสบผลสำเร็จนะทุกคน เตรียมพร้อมมากินด้วยกันเลยเด้อ กินอะไร กินบัวแดง <laughs> แหมทำยังกับของแซ่บชวนซะอย่างดี <laughs> เอาจริงนะ กินกับส้มตำแซ่บนะ อ่า อ่อนๆนะ เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่า เห็นเขาเพาะนะเขาไม่ได้ใส่แบบนี้เนาะ เขาใส่ เขาใส่กล่องผ่าเป็นกล่องทึบ โตใส่กล่องใส <laughs> ทำอะไรก็ไม่เหมือนเขาดอก อืม ทำคือเขาไม่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าเราต้อง ทำแบบของเราเองเนาะ ถ้าแบบของเราเองได้ผลเขาเราก็ภูมิใจเด้ล่ะเนาะ เออ จะผิดจะถูกก็ลองไปเนาะ ถ้ามันได้กินก็โอเค แสดงว่าเราก็ประสบผลสำเร็จโดยที่เราไม่ต้องทำตามเขาเนาะ นี่ กระปุกปั้นกระปุกปลาร้าเดี๋ยววันนี้ไปป้ายาจะไปตักน้ำมาใส่เขา เนาะ โอ้ยสิบ่ตกน้ำซะบ่ล่ะนี่ เออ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  ใส่ลงไปจ้ะ เราจะใส่น้ำจน ท่วมปาก ความสูงเขาท่วมนี่เลย เทแรงไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยว เขาจะ ฟ่องฟูลอยละล่อง แตก แตกกระจุยกระจาย เนาะ เราต้องค่อยๆเท เราจะใส่น้ำประมาณสักขนาดนี้ ชุบแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ ปล่อยเลยจ้ะเนาะ โอ้ย น้ำบ่อกระตักยากยากหัวจะทิ่มไหม มัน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  มัน ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะตักใส่ไปเรื่อยๆ โอ้ยแรงแท้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะถ้าว่าได้กินนะทุกคนเอ้ยผลสำเร็จของป้ายามาอีกแล้วหนึ่งขั้น ภาษาเพาะบัวแดง <laughs> เขาใส่น้ำเขาไม่ต้องใส่อะไรเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำอย่างเดียวจ้ะ ใส่น้ำอย่างเดียวเนาะ ก็จะเป็นปลอดสารเอาตาที่เรา เสร็จแล้วจ้า ต่อไปก็จะเป็นการปิดฝาไว้ เนาะ ฝาไว้นะจ๊ะ เหมือนเหมือนเราทำ อบอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์อีกประมาณสักสิบกว่าวันเนาะ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวมาพามาดูว่าเป็นเพราะอะไรไม่ได้เนาะ อาจจะเป็นเพราะก็หัวบัวเขา นานหรือหัวบัวเขาแก่หรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วจ้า เพาะหัวบัวแดงเอาไว้กิน กินอะไรมันเหล่าทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่ากินอะไรมัน กินบัวอ่อนนะนะเขาเรียกต้นบัวอ่อนต้นบัวน้อยเนาะ ใช่ไหม โอเค เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะจ๊ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ เจอกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย